จ้า พามาเก็บเม็ดโชคเก้าชั้นเนาะ แต่มันก็ยัง โรยไม่หมดแต่ก็เอาเอาเอา เอาตะข่ายมุ้งลวดเลยนะเนี่ยห่อไว้ถ้างั้นนกไม่เหลือเนาะ คือลูกของต้นนี้เลยนะคะ เมเมล็ดเมล็ด ไม่ลูกสิ แต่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  แต่วันนี้คงจะเก็บ คงจะเก็บได้บ้างนะบ้าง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 เนาะ สิบเม็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ นะคะ สิบเม็ดแบบนี้นะคะ ในในเมล็ดนี้มีอยู่ประมาณสองถึงสามแล้วแต่ แล้วแต่เมล็ดที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มากอะไรเงี้ยนะคะถ้าเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่แน่อาจจะมีสามเมล็ดสามเมล็ดนี่ก็คือเราจะได้สามารถได้สามต้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะถือว่าไม่แพงนะคะ แต่ทีนี้ว่าต้นเนี้ย ต้นแม่เขาเนี่ยสายพันธุ์เราคัดเลือกมาไหมเราไม่ได้คัดเลือกนะคะ ตอนเราเลี้ยงตั้งแต่สองใบเล็กๆนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ก็เราก็จับใบชมพูชมพูชมพูมาอ่ะ กล้องนะนะคะ จะอยู่ถึงสิ้นเดือนไหนไหมก็ไม่รู้เนี่ย แต่วันนี้ก็ออกมาขยุกหนึ่ง ก็วันนี้ไม่ไม่ได้ส่งก็จะเอาไปเพาะ นะคะเพาะเลย นะคะ เพาะเลย ไม่ไม่เอาไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้ นะคะ นกกินเรียบเดี๋ยวไปเอาตะข่ายมาเดี๋ยวเอา ลวดมาเย็บ ขอเพิ่มใหม่ โอเคจ้า เนาะ บ๊ายบาย